เป็นจังไดบ้าน
งามกันได้แบบงามเด้อจ้ะ
เบิ่งก่อนนะครับ
พูดพูดพูดได้วิระวัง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 
ว้ายว้าย นี่กำแพงนะครับนี่
อู้มีแต่รุ่นเดียวเลย
พี่เบิ่งมองงามๆก่อนจังย้ายไป
พี่
พี่นะครับ
พี่พูดพูดพูดไปพูดเลย
เนี่ยอะไรนั่นเนี่ย
โอ้ก่อนนี่บ่แม่นขัดสันแท้โอ้ย
นะ อืม
อืม โอ้ตะเปาะดีเด้อ
นี่ดอกจงไว้เมื่อวานนะครับนี่เนาะ
อยู่นี่ซ้ำตัวนี้พี่ นี่ โอ้
เอาตัวนี้ก้อนหนึ่งหนึ่ง ย้ายมาแนวนี้นะครับ เรียงสามไปเลย
ค่อยๆ
น้ำเฮียงหนึ่ง น้ำเครือกอยของเท
โอ้ย สวยๆงามๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับหนึ่งหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีพี่ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบายมีกับหนึ่งในสองที่แล้วหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่เก่านะจ๊ะตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับหลังจากเมื่อวานได้สองตานี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเห็ดรวมๆนะครับวันนี้ก็มาทางป่าโซนนนทองพี่นะครับก่อนที่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้สิได้สิมานมาเนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งหม่องเคยได้เคยมานแล้วนะครับช่วงนี้ก็ เห็ดผึ้งแดงข้ามนะครับเริ่มออกมาอยู่แต่ผึ้งขาลายก็ออกมาดนแล้วก็หลายนะครับ นี่ละสภาพป่ามื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างแจ่มใสนะครับ สำหรับท่านที่สร้างมั่นไว้นะครับก็ ถ้าเห็ดสุดนี่เบิดซะกันนะครับจังสิ พาไปหาเบิ่งนะครับมันแสงนะครับก็อดใจรอไว้นะครับผมไปหาเบิ่งเห็ดก่อนนะครับ พอวันนึง
บนไงพี่นะตะปูอยู่นี่ เฮ้ย
นี่แล้วนะครับผึ้งขาลาย
นี่นะ
ดอกงามๆเลย
นี่พี่นี่นี่นี่ยุคขาน้องนี่ นี่
เห็นไหม
นี่ดิ เอาตัวเป็น
มันนี้ ตะมุตะมิเลยครับ
ท้องผีกันพี่
ตั้งแต่ตรงนี้
นี่ดิตะปูอยู่นี่
นะครับ
ยังเบิดเด้ยังมีอีกอยู่เด้ท้องผีอีก
อ่าหาอย่างเลยครับ
นี่เนี่ยมาเห็นนี่
นี่น้ำใจห่มกอห่มมันนี่แล้วนะครับ
นั่นล่ะโอ้พี่
มันนี้ก็หมอกลงหลายนะครับหลังจากฝนเสามามือที่สองเนาะมันนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
หมอกนี้ย่อยใส่ขา บานเลยนะครับนี่ก็รสชาติดีครับ
ตัวนี้ วงนกหน่อยจ้ะ อยู่นี่ซ้ำตัวนี้พี่ นี่
อีกนะครับ
อืม
นี่ก็จัดอยู่ในประเภทเห็ดเผิงรสชาติดีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สำคัญเกิดหมู่ใหญ่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ดอกจงไว้หมู่บ้านนะครับนี่น้อยหมู่บ้าน
ใหญ่ไหวเนาะ
ไอ้เนี่ยน้องหนึ่ง
อืมอุ้ยตีพี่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 
ยินซ้อมก่อนนะครับ มาพี่อีก
ต้องถึงอีกนี่ นี่อยู่ในกอหญ้านี่ นี่ดิ
ก็กุกสะแบงนี่วะ
แม่น
ดอกคือตะหักแก
เอา ไก่เป็นตาหักเป็นตะเปาะอยู่เนาะ พี่อีกพี่พี่จะพาเอานี่นี่ ดอกสวยๆนี่
นี่ดอกนี้แห้งตุปุนะครับ อีกนะครับ ย้ายมาแนวนี้นะครับ
วินเนี่ยมึงดอกนี่ เอาอะไร
จงไว้คือเก่านะครับ ตัวอยู่ดีใจลังเป็น
มันเป็นดอกไม้ โอ้ตะเปาะดีเถอะ โอ้ย
เนี่ยอะไรหนึ่งเนี่ย
เนี่ยนี่แล้วไอ้วิน เนี่ยเฮ็ดในที่ละ
งามเลยนะครับ
เอ้าตัวนั้น คุณน่ะหากมันอยู่ต่ำเนาะนี่เนาะ
แมน
มึงเนี่ยไอ้วินขา น่ะ
ตัวนี้ดิ
มึงที่ละหากเพิ่น ทางที่อีก
มันสายมานี่ที่ขาหน่อยใช่ไหม
อ้าวเพิ่นเมื่อยเด้วินขึ้นนู่น
ลงมาลุมๆเนี่ยเพิ่น ประชาอ้วนนะครับ อีกบนนึง
ตัวนี้ ก็คือว่าเขาโครงการยังอยู่ไหนวิน
<laughs> ใช่
ที่มันโครงการคนละบินเลยคือ คนละ
เขาแถวตอนเลิกเลยครับ ปีนี้อากาศแปรปรวนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
อืมจ้ะ
เฮ็ดเพิ่นก็ปรับสภาพไปนำอากาศคือกันครับ
อ๋อคือกันพุ่นนะพุ่น พี่น้องก็มีเด้อจ้ะ
พี่น้องหลายได้ครับบ้านนี้ยินข่าวลายมือแล้วเนาะ
จ้ะ
มากระมานทุกท่านนะครับไปมาก็ได้เนาะ
จ้ะแม่อยู่
นี่หนึ่งดอกหนึ่ง
เอ้า
หากเพิ่นอยู่ตื่นนะครับ
เพื่ออะไรอีก
ปีอีก ดอกงามๆเลย
จ้า อืม
นอกจากแกงเอาไปปรุงแต่งเป็นอาหารแนวอื่นก็ได้ด้วยครับนี่
เห็นจ้ะ
เห็ดเป็นซอสเป็นหยังก็ได้นะครับเห็ดป่านี่
บุญฟังเสียงดังตุบเลย
ครับของแสบ
วันนี้เขามีน้อยจ้ะ
อีกชนิดหนึ่ง มันเห็ดเผิงปวกบนตรงนึง
พึ่งขาลาย
<laughs> เคยมีว่าเห็ดเผิงปวกนี่แหละครับ
โอ้ใช่ละ
ปวกโอบเลย
โอ้
อืม
ตัวนี้เคียงคู่อุ้ย
เกี่ยงคูเลย ขาแน่นๆเนื้อนุ่มๆนี่อีกหนึ่งงามๆเลย อืมของแท้
สวยๆงามๆ
ตัวนี้ตูมงาม นะครับมันนี้มีทุกรุ่นทุกขนาด อีกหนึ่ง
จ้า
หางเท้าเขือใส่ตันนี่นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวบุยเลยครับมือนี้
โอ้ย
นี่ก็เมียน นี่ก็เมียนนี่นี่เนาะ
เมียนจ้ะ
นะครับ กูกาขาวยาวอัดลาด
ทุกทีก็วิ่งไปที่ฝั่งกระตา
นี่นี่นี่ มันนี้อากาศแจ่มดีแห้งนะน้องนึงเนาะ จะได้เริ่มการจอบเฮ็ดบดได้ครับบ้านน้ำหมอกลงลายๆนี่บ้าน ฟ้อนแห้งนี่เนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ
สวยจ้ะ
เบิ่งไกลๆง่ายทองงามๆมาเบิ่งน้ำหนึ่ง ลักษณะเพิ่นครับ อีกนะครับหมูใหญ่ๆสะใจไปเลยมัน
ตัวนี้ปูนขมิ้นจ้ะโอ้ย
เป็นนี่ดิ โอ้
อ่ะสภาพ
หาเบิ่งดอกดีๆเพิ่นนะครับ
ตัวนี้นี่จักเป็นจังไดนะดิ
เป็นคือกันบ่
กันมา
ทอง
โอ้ย
<laughs>
คือมาบ่ทันแท้เนาะ
เป็นคาลายนี่จังสีแน่นอนคือกันอยู่บ่
โอ้บ่คือกัน
นะครับ
พี่วิน
ใส่ระดอกเพิ่น
นี่
นะครับ ลักษณะเพิ่นก็สิเกิดแนวนี้แหล้วนะครับ
ดอกนี้บ่เห็นมัน
<laughs> อีกนะครับ อีกนะครับ
อ่ะเหี่ยงสิ โอ้บ่แม่น ว่าแม่นเห็ด
เห็ดหยังสิ
เที่ยวเห็ดผึ้งแดงข้ามทีละนี่ โอ้ก่อนนี่บ่แม่นขัดสันแท้
นะ
อ๋อหัวหลุด อยู่เทิงน่ะเป็นหยังคือนอนถาเนาะอยู่เทิงนั่นเนาะ นี่
ใช่ไง
น้องๆคนเข้ามาแล้ว มันบ่เห็นที่นี่
ใช่เลย
นี่ดิ นั่น นั่นถาง่ายปังงางอยู่
มันเป็นหอยคนแล้วหนึ่งหอยหมู
เมียนมาจ้ะ
หมูป่าก็หลายเลยครับ ออกแม่แพร่ลูกขนาด นี่
ตัวนี้คือเป็นอุ้ย
ไม่ทับเพิ่นไว้
สองดอกคุณตัวนี้ โอ้เกิดแนวใดเนาะ
ข้างซากฟอสซิล ตัวนี้ซากหอยเรือนะครับนี่ ยืนคำแอลถาเลยเพราะว่าแยกย้ายกันหานะครับ เป็นก็เอิ่นกันนะครับบ้าน
นี่อยู่กับตาพี่อีกสองดอก
ใส่อีกหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่ง
พี่
ใส่ละ
นี่เด้ โอ้ย กล่องนี่ว่าเห็นเห็ดเลย
แต่ช่วงแรกๆพุ่นนะครับบาง สามสี่ปีนั่นแถวนี้นี่ออกกันเฮ็ด บดดินพุ่นนะครับยามนี้นะครับ ก็ท่านที่ติดตามมาดนหรือว่าท่านที่เขาไปเบิ่งนั่นก็สิฮู้อยู่นะครับ ช่วงเดือนกุมภามีนา กันฝนหลากหลาคือปีนี้นะครับ นี่บ่น้ำหนึ่ง
คืออิงถาอยู่แท้
ตอนนี้เฮ็ดที่มาเกิดนำกันกับแดงข้ามนะครับนี่แต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่มื้อนี้
อืม
มันเห็นพ่อดอกอยู่เพิ่งแดงข้ามมื้อนี้ครับ ครับเอาขาลายแหละดอกงามดีอยู่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
บ่น้ำหนึ่งเฮ็ด
ตัวนี้คือหลีแท้
เฮ็ดยังเนี่ยบ้าน
อุ้ยผึ้งขาลายตัวนี้คือเป็นเส้นนี่เนาะ
โซ่ทองเลยครับ เกิดแบบใจสายเดียวเลย ตัวนี้
ตัวนี้แดงนะผุนในวินดอกหนึ่งแนบเนี่ย
ให้เราดู
ผึ้งขาลายคือจะได้มุนเขาคัก ผุด ผุนบักงามหนึ่ง
หมุนก็หมุนคักแค่น้องหนึ่ง
ทำไมคนเกิดเขามาน่ะ
อ่านี่แหละครับที่ได้ <laughs> ต้นนี้ต้นกอนะครับเป็นลม แต่ข้าวลมแห้งๆหมดแล้วนะครับ
มาวะ
นี่ครับ สีชมพูอ่องต้อง
ก็มีน้อยเท่านี้
ใส่อีกหนึ่ง
พูดอยู่โดดตัวนี้พี่
คือจังว่าเห็นช่องดอก นะครับ ขาลายครับบานเอา
พระเอกนี่ละไอ้วินมันนี่
เอาเพิง กระมินนิดหน่อยแล้วนะครับนี่ละฮะ ตอนนี้อวยลงมาทางโซน อันนี้เลยน้องหนึ่งเนาะ
ว่าน้องแปลกเลย
โซนปลาน้องแปลกแล้วครับลัดลงมาพี่นี่มี หมองเพิ่นไม้โฮมเฮ็ดไว้นะครับ ลงทุนเอาเสือกันฝนมาไม้เลย แถวนี้ก็จะเป็นเห็ดกอใหญ่นะครับ นี่หุ่มกอ ส่วนมากก็สิมีเห็ดผึ่งขาลายออกน้ำกันน้ำพุ่น ปลากอ มีแต่ปลากอเบิดละครับ ครับแม่นคนมาหลายๆก็เหลือคือเก่านะน้องหนึ่ง
โอ้ยเดี่ยงเลยตัวนี้งามๆพี่โอ้ยเดี๋ยวบ่ได้
อาจสิเหลือหน่อยหรือเหลือหลายนะครับ นี่นะครับ เรียงสามไปเลย
โอ้
ขาน้ำมันมัน
ขาน้ำอยู่ถึงนี่กอดไว้อิงติ่งแล้วบัดนี้ โอ้ยอย่ากอดแห้งเลย กอดค่อยๆ
น้ำเฮียงนึง น้ำเครือกอย
อุ้ย
นี่เป็นเป็น ตรงนึงยางมาทหนึ่งเราหันมาสั่น
โอ้ดอกไงพ่อโลเลยบ่เห็น
ใหม่เอาเบื้องหนึ่ง เป็นขมิ้น ดอกเป็นเสือเป็นอะไรก็มี นะครับดอกเป็นเสือเป็น วันนี้เอาแดงน้าก่อนหนึ่งหนึ่ง จะดินมันมาดเนี่ยหลายเลยครับแดงน้าหนาซ้ำนี่เนาะหนึ่งหนึ่ง
เห็นจ้ะ
จักหน่อยนี่ครับตัวนี้ เป็นขาลายครับ อีกหนึ่ง เป็นขาลายตัวนี้
ตัวนี้ดอกบุกสวยๆ
อีก อีกครับ เอา
มือลืมหน่อยนะ
มันนี่กลางทางอีกแล้วครับ พี่เอาพี่ก้อนหนึ่งหนึ่ง
รถไปก่อนเลย ย่านขี่รถมาไก่โพด
เบรกจ้าเลยครับ พี่อีก เป็นจังไดบ้าน
งามปานใดก็บ่งามเด้อจ้ะ
เปิดก่อนนะครับ
พูดพูดพูดได้พี่ระวัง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 
ว้ายว้าย นี่กระเมียนนะครับนี่
อู้มีแต่รุ่นเดียวเลย
พี่เบิ่งมองงามๆก่อนจังยายไป
พี่
พี่นะครับ
พี่พูดพูดพูดไปพูดเลย
ดอกเห็ด เอาตัวนี้ก้อนหนึ่งหนึ่ง เห็นบ่ดอกนี้หน่อยเพิ่นหลีหันก็มีด้วยนะ ไก่เมียเพิ่น
เอื่อยตัวนี่
ไก่น้องบ่
ไม่เป็นเอื่อย
อยู่ข้าง ซ้ายมือนี่มันข้างขวามือ
ใช่
นั่นดิ
โอ้ยบ่ได้
อ่ะดอกนี้ไปไป
นั่นน่ะ
ใส่อีกในดอกมันหันเลย ปลายางเบิ่งเลยนะครับหมูนี้ใหญ่ซ้ำใด เป็นจุ่มนะครับตัวนี้
เอาเห็ดตัวนี้ โอ้ยหลุดเลย
แต่ว่ากระมูเดียว
นี่ นี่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 
ตั้งแต่เข้ามาน้องแปลกนี่ก็เห็นเรื่อยๆอยู่นะครับ ส่วนนนทองก็เห็นเรื่อยๆอยู่ เห็ดชนิดนี้
นั่นอีกนั่น
ใช่เนี่ยบัน
เอาเป็นเปลี่ยนหนึ่งก่อน
สี่จุดเด้อบันเด้อ หาลันปัดเลยนางเจลเทือนี่นะครับ จังยางลายอยู่ขาบ่แข็งแรงบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยเห็นสิลอยไปเรื่อยเลยวิน
<laughs> ยังยางยังลอยวะ
พูดนะ ยังลอยไปเรื่อย
ได้อีก
บ่ทันเห็นอีก
คือจังหลายอยู่งั้น
หาอีก
อีกหนึ่งหาเบิ่งดีๆ
พี่อีกพี่
เพราะว่าเพิ่นจะ หลีตาเนี่ยได้นะครับ
ยังยังยังไม่หมด
ได้อีกอ่ะ คือยายไปไกล
ถอยอย่างเดียว
เอียงคางไปทางน้ำติ๋วได้หนึ่ง <laughs> คือคอยยาง
นั่นนั่นอีกนี่งามๆบัดนี้
น้ำติ๋วแห่งลายนะครับ
ตัวนี้ก็ยาคุ้มเปล่า
อีกสอง
สาม สองแม่สอง นับเกิน
นะครับสีคือการแห้งกับใบไม้ ผมกายมากผมยังบ่เห็นนะครับ หนึ่งมันเป็นนางเอกเลยเห็นเฮ็ดดีแฮง
พี่
นะ อีกบ่
นี่เด้อีกดอกหน่อยเพิ่นก็มี
ใช่ละ
นี่ดอกใหญ่เพิ่น
เออคือตาดีจัง
นี่เด้
นี่นะครับ
อืม
ของแท้
อุ้ยอีกน้อยเดียวเดี๋ยวตีขา
อุ้ย กันอยู่ชายแดนนี่เสร็จแล้วนี่ครับ อันนี้น้องๆเห็นแล้วครับ
มาเด้อขวัญในวิน <laughs>
เห็นคือกันอีก
แม่นอยู่บ่อยวินอุ้ย ขนาดชงชันแท้ โอ้ย
เห็นคือกันได้นี่น้องหนึ่ง นี่
ได้เย็บอยู่
สำหรับมื้อนี้นะครับ
ขาตันพร้อม
เห็ดผึ้งแดงคราม
โอ้ยตัวนี้ได้แต่หัวเอ้ย
แดงครามแล้วก็
เอ้ย
ขาลายต่อครับ อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม หาเห็ดมาจนหอดทั้งปลาน้องแปลกพี่นะครับ เอาเห็ดผึ่งขาลายดอกสุดท้ายแล้วก็ หาเลาะเบิ่งต่อมาน้ำห้องนี่ก็บ่มีเห็ดหยังนะครับ ห้อยรถก็มีแน่นะครับ ส่วนมากจะเป็นรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ หาอยู่น้ำโซนน้ำมันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จนเวลา เที่ยงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับผม ก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งนะครับ ถ่ายอยู่พุ่นนะครับน้องหนึ่ง ไปครับ นะครับน้องหนึ่งมานั่งถ่ายพี่ เป็นจังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดจะได้วินกระต่ายใหญ่เฮาเต็มหมอกกอกเด้อ
พูนจุกโกเลยนะครับ
จ้ะ
เป็นเห็ดอย่างเนี้ยนะครับมาเบิ่งครับมื้อนี้ ส่วนมากก็สิเป็นนี่แหละครับ
ผึ่งขาลายมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลยน้อยวินเนาะ
เห็ดผึ้งขาลายเฮานะครับพุ่นนะ
ผึ่งแดงข้ามีอยู่เด้อดอกหนึงกับอีกครึ่งนึงใส่
ก็สิเป็น
เฮ็ดผึ่งขมิ้นหน่อยน้ำเนาะ
แม่นนะครับ ก็มีเห็ดแดงหนาน้ำเนียนะครับผม
โอ้ยมันอยู่บ่ได้เฮ็ดก่อได้วิน
เห็ดก็มีพ่อดอกนะครับมื้อนี้เพิ่นยบบ่จักนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้าแต่บ่จัดกับพี่น้องเก็บก่อนว่าเสียงรถสนั่นเลยเนาะ
แม่นมื้อนี้ไผมาก็คือผมมาแหละครับมันมานทุกท่านนะครับ ก็พอพี่น้องเพิ่นมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณแม่เพิ่นมาแต่บันเม็กใหญ่เพิ่นก็มีน้องหนึง
จ้ะ
เพิ่นนำมาเบิ่งนะครับเพิ่นก็บ่ทันได้คือกันก็หาเบิ่งนะครับบ่ต้องฮู้โฮมนำเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดชนิดใดเกิดเนี่ยคือเห็ดเผิงขาลายเกิดได้หลายนี่ก็
ตัวนี้น้องหนึ่งก็นำน้ำหุ่มเพิ่นอย่างเดียวเลยเนาะขี่รถหาเลยเนาะ
นะครับ มื้อนี้คัดใส่เลยได้ครับตะมุตะมิเลยได้มื้อนี้นะครับผม
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ตาใหญ่เฮากับพูนหมอกอกเลยจ้ะเห็ดผึ้งขาลายมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลยเนาะจ้ะตะปุตะปีเลยจ้าก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่เนาะจ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พายุคันเมกีก็ผ่านไปสองมื้อแล้วนะครับมื้อนี้มื้อที่สอง อากาศก็แจ่มใสอยู่นะครับผมเข้ามา หมายแรกเข้าก็มาป่านุ่นทองนะครับผมแล้วก็งูมาทางป่าน้องแปลกนะครับสำนักสงฆ์น้องจองให้บ่ได้เขานะครับผม ก็ยังคงความหมานอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ เหลือกินก็แบ่งขาย ตามแบบวิถีชีวิตพอเพียงแล้วนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องข้างบ้านไปนำนะครับก่อนจากกรรมนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็จะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมือใหม่คลิปใหม่ครับ